เริ่มได้ปลากันแล้วนะคะ ปลาใหญ่มากวันนี้
เอาเลย
นี่
อุ้ยนี่หนึ่งตัวหนึ่งตัวครับตัวครับเป็ด
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้
ย่ามาจับปลาโชว์ให้พี่หน่อย
ลิงลิง
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่หนึ่งมกรานะคะ
ใหญ่ มากนี่มากับหลานนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้มาปล่อยคลิปนะคะ
อย่างนี้แหละ
วันนี้เพิ่งจะมีเวลามาตัดค่ะ ไปไปดูกันเลย
ต้องมาให้น้ำไม่งั้นไม่โต
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ Happy New Year นะคะ วันนี้จะไปจับปลากับน้องๆด้านหลังนะคะ วันนี้จะมาจับปลาเหมือนเดิมนะคะ คือไปเที่ยวปีใหม่หลายวันแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาจับปลาสักวันหนึ่งมารีแลกซ์นะคะ แล้วก็มาหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปชมแล้วก็ไปดูกันนะคะ ไปค่ะ ไป มารวยกันเลยค่ะ วันนี้มาด้วยกัน มาด้วยกันห้าคนนะคะ วันนี้น้องเขาปิดเทอมด้วย น้องชายปิดเทอมแล้วก็หลานปิดเทอมก็เลยมาด้วยกันนะคะ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของหนูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ไป follow เพจของหนูได้นะคะ มาค่ะ ไป มาใส่คลิปเรื่อยๆเลยนะ ให้มันรันไปเลย
โอ้น้ำลึกขนาดนี้อุ๊ ตัวใหญ่ ไปเลยเปียกเปียกไม่เป็นไรละ
เอาไฟแช็กออกมาก่อนดิ
อะไร
ไฟแช็ก
อู้ ไปเปลี่ยนน้ำ
เออเอาออกมาก่อน
พี่เอาไป โอ้ย นี่
โอเค ตอนนี้ถึงที่แม่น้ำแล้วนะคะ พี่ๆ พี่ๆที่ได้ชมคลิปของหนูก่อนหน้านี้ หนูรู้ว่าต้องคุ้นๆใช่ไหมครับกับแม่น้ำคือหนูมาแม่น้ำสายเดิมนั่นแหละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปจับจากด้านล่างขึ้นมานะคะ วันนี้ก็เตรียมจอบมาด้วยแล้วก็ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันจับปลากันนะคะ มาค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นอีกคลิปนะคะ ที่หนูตั้งใจถ่ายทำมากๆ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบหรือว่าชอบผลงานของหนู อย่าลืมกดติดตามหนูนะคะ ไปค่ะ
ฝาก
พี่ๆทาง YouTube สามารถติดตามหนูได้ที่เพจ แอปฟ้าได้นะคะ หนูจะใช้ว่า I'm a Hmong เลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
แม่น้ำจะบอกว่าแม่น้ำที่นี่ใสมากค่ะ
สายแล้วก็ปลาคือเยอะมาก พี่ๆหนูจะบอกว่าปลาแบบ เยอะจริงๆ เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ เพราะที่นี่เขาไม่มีการใช้แบบไฟฟ้าหรืออะไรมาสูบนะคะ
แล้วเรา เราจะลงยังไงอะ โอเค
ลงตรงนี้
วันนี้เราพร้อมมากนะคะทุกคนไอ้หยับ ถือ Oh my god.
บรรยากาศที่นี่สวยมากแบบธรรมชาติมากอ่ะ คือหนูจะบอ่กว่าถ้าใครที่เป็นสายธรรมชาติอ่ะมาที่นี่ต้องหลงรักเพราะหนูเชื่อว่ามันธรรมชาติมากพี่ๆเวลาเราแพนกล้องอย่างเงี้ย
ใช
สีเขียวเต็มไปหมดเลย
แล้วก็วันนี้ก็คือบรรยากาศเป็นใจสุดๆเลยค่ะ
พอแล้วเถอะ จะยิงในเพจนะ
ตอนนี้เรามาถึงที่เราจะมาจับกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พี่ๆของเรากับน้องๆก็ไปถึงก่อนแล้ว เจอทุกคนดูถนนลง Oh my god
เนี่ย มีสาหร่ายด้วยอ่ะพี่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 เห็นไหมคะ
อันนี้ ไม่รู้ มันกินได้ใช่ไหมแต่มันต้องผ่าน
มันคือสาหร่ายสามารถกินได้นะคะ ถ้าถ้าสมัยเมื่อก่อนนะคนแถวบ้านหนูเขาจะชอบเอาไปล้างล้างหลายๆน้ำแล้วก็มายำกินอร่อยมาก ขายตามตลาดแล้วก็ชาวบ้านก็ยังมาหาอยู่นะคะ สาหร่าย นี่เดี๋ยวหนูจะให้ดู ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เวลาเราจะทำกินอ่ะ เราจะต้องล้างให้มันออกให้หมดอ่ะพี่ๆเห็นเศษไหมคะ ถ้าเราล้างออกเสร็จแล้วอันเนี้ยค่ะ เราก็เอาไปทำอาหารกิน ไปประกอบอาหาร
ก็คือต้องผ่านการทำความสะอาดใช่ไหม ไอ้ยา โอเคเรามาถึงกันเลย
มาแล้ว
นะคะทุกคน
นี่นะคะได้ปูแล้ว ใส่สิโอเค นี่ ได้ปูแล้วนะคะ เปลี่ยนเป้าหมายมาจับปูแทนปลา
ดูปูนะเอ็ม
นี่ค่ะหลานน้อยของเราวันนี้ เริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่และนี่ก็เป็นน้องชาย น้องชายเริ่มหาปู หาปูหาปลาแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่ๆมีผักกูดด้วย วันนี้จะเก็บ ผักกูดไปทำ เป็นแอบปลา กินด้วยนะคะ ยอดอ่อนมาก นี่ ยอดอ่อนๆนะคะ มีชาวบ้านมาเก็บไปขายบ่อยอยู่นะคะแถวนี้
ไปดองข้างในนู้นเลย
อบรมครับ
โอ้ไปแล้ว
ว้า นี่ นี่อยู่ในนี้
ยัง วะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เล็ก
นี่น้องชายนะคะ
บูไปเลยไปหมายนู่นข้างในนู่นไม่ต้องมองแล้ว
ของแท้ของแท้
ไปเก็บปักกูดมา
เราจะไปเก็บผักกูดนะคะ
เก็บข้างล่าง ข้างล่าง เออ แล้วก็เด็ดอันนั้นด้วย โยนมาเลย เดี๋ยวไปเก็บปลาก่อน โอ๊ยปลาปลา ไหน ไหน เด็ดมา อยู่ไหน ปูอยู่ไหน เก็บยอดอ่อนๆอ่ะ อันนี้หักเลย หัก ไม่หักข้างล่าง หัก หักตรง โอ๊ย หักที่เธอด้วยอ่ะ หักตรง โน่นเก็บตรงโน้นด้วย
โคตรเยอะ
เอาปลาไปไว้
เอาที่จะอีก
เออ พี่จับแล้ว เอาไปไว้เดี๋ยวมันหลุด หากินหมานนะคะ
นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เปิดต้นปีมาค่ะ ถ้า
ผักกูดที่นี่ให้ราคาดีนะคะพี่ๆที่นี่ให้ราคาดีมากเลยค่ะมีคนมาเก็บขายเป็นอาชีพเยอะอยู่
พี่ๆชื่นชอบคลิปของหนูนะคะ อย่าลืมกด subscribe กด ถูกใจและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆมาดูคลิปของหนูกันนะคะ แล้วก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ